พวกปลัดป้องกันเนี่ยแจ้งไปว่าส่วนใหญ่ต้องการเป็นค่า น้ำมันหรือค่าเสบียงอาหารในการออกปฏิบัติหน้าที่แต่ละที่สำรวจแล้วส่งไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้จัดสรรมาเพราะว่า ในแต่ละชุดในแต่ละอำเภอนั้น อาสากู้ภัย จะได้ไหมนะครับซึ่งเราจะยึดพื้นที่น้ำมันและเรื่องเสบียงอยู่บ่อยครั้งซึ่งก็เดี๋ยวถ้าท่านมาข้างหน้าเนี่ยก็จะทำเรื่องนี้เข้าไปขออนุมัติท่านเลยว่า ถ้าซื้อ อุปกรณ์แจกกับให้เงินเป็นค่าน้ำมันอันไหน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีลวิโส ทะเย
สา ธุโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพพิวารานิ อสุขฐาเน พร้อมด้วยบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วย บริวารทั้งหลายเหล่านี้ ตินัง
สาคลัง
โห
เอ
ตุ
วะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ
สุขิตา โห ตุ ยาตโย
ครับ ทุเรียนในพิธีทอดผ้าป่าทุเรียนมหากุศลนะครับประจำ โมงนะครับ มาดูสิดูทุเรียนก่อนได้ครับท่านแรกผู้ใหญ่ก้อยมาแล้วนะครับท่านที่สองครับคุณอภิรมย์ครับเชิญครับมาดูสินค้าก่อนได้ครับ เดี๋ยวผมจะแจกป้าย ของผู้ใหญ่ก้อย เบอร์หนึ่งครับ ทุเรียนมหากุศลของอำเภอนายางประจำปี 2566 ครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 70,000 บาทถ้วนครับ 16,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
18,000ค่ะ
เบอร์หนึ่งครับ 88,000 บาทครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ
ครับสำหรับปีนี้นะครับอำเภอนายอามเราได้ ดำริให้มีการทอดผ้าป่าทุเรียนมหากุศลนะครับประจำปี 2566 ขึ้น โดยได้บอกบุญไป ทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในแต่ละหมู่บ้านนะครับให้ นำเอาทุเรียนนะครับแต่ละสายพันธุ์ที่มีอยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับนำมารวมกันเป็นผ้าป่าโดยหมู่บ้านละประมาณหมู่บ้านละ5ลูกนะครับ5ลูกเพื่อที่จะนำมาเป็นผ้าป่ามหากุศลของอำเภอนายอามในปีนี้สำหรับกระบวนการนะครับหลังจากเรานำทุเรียนมารวมกันแล้วนะครับเราก็จะนิมนต์พระนะครับมา รับผ้าป่าหลังจากนั้นนะครับพระสงฆ์หลังจากรับผ้าป่าแล้วพระสงฆ์ท่านได้มอบผ้าป่าทุเรียนเนี่ยนะครับให้กับทางอำเภอเพื่อนำไปดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้สำหรับวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ก็คือ ครับเมื่อ หลังจากรวบรวมเสร็จแล้วทอดผ้าป่าเสร็จเนี่ยนะครับเราจะนำทุเรียนเนี่ยนำไปประมูลนะครับโดยมีผู้ประกอบการผู้ที่รับซื้อทุเรียนเนี่ยในพื้นที่มาประมูลนะครับ โดยให้ราคานะครับประมูลราคาเพื่อที่จะ นำรายได้ที่เกิดขึ้นจากการประมูลเนี่ยนะครับนำไปเป็นกองทุนนะครับผ้าป่าของอำเภอนายอามสำหรับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ด้อยโอกาสนะครับในพื้นที่ที่ประสบปัญหาทั้งประสบปัญหาภัยธรรมชาตินะครับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บางคนที่อาจจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับซึ่งไม่มีรายได้นะครับนำไปช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นนะครับสำหรับรายได้ที่ได้ตั้งไว้เนี่ยเราก็ไม่สามารถว่าจะคาดการณ์ว่าจะเท่าไหร่คือในทุกๆปีเนี่ยนะครับสำหรับในอำเภอนายอามเนี่ยเราจะมีการทอดผ้าป่าทุเรียนแบบนี้นะครับเป็นประจำทุกปีนะครับเพราะว่าเราไม่มีงบประมาณทางด้านอื่นนะครับได้จากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญนะครับให้กับคนยากไร้คนด้อยโอกาสในพื้นที่ในแต่ละปีแต่ละปีก็ต้องขอบคุณนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่บ้านในพื้นที่ของอำเภอนายอามเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันในการร่วมแรงร่วมใจนะครับทอดผ้าป่าทุเรียนกันในปีนี้ครับ